ครับ บทที่เจ็ดวันนี้ ก็คือสำหรับมือใหม่แล้ว การที่จะไปอยู่เลนตรงนั้น ผมเข้าใจว่ามันคงเป็นเรื่องที่มัน จะทำยังไงดี เพราะในเมื่อเราต้องชิดขอบขาวซ้ายสุดนี้นะครับ ก็คือว่า เราพยายามวิ่งเข้าใกล้สี่แยก ให้ได้มากที่สุดเหมือนจริงๆเราจะเหมือนจะไปเลนเลี้ยว แล้วเราก็ดูรถหลังจนกว่าจะว่างปลอดภัย แล้วเราค่อยเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนตรงคือไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องไป เหมือนคนขับรถที่จะต้องอยู่เลน เลนตรงไว้ตั้งแต่ไกลๆนะครับเพราะว่าเราเป็นรถจักรยานซึ่งเรา จะมีความเร็วน้อยกว่าเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราชิดขอบทางเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยน ช่วงใกล้ๆสี่แยกหรือใกล้ๆเป้าหมายที่เราจะจะไปนะครับ